Stand Up Comedy ครั้งแรกในชีวิตของคุณอุลภาคภูมิจะเป็นอย่างไร Moon Saber รีวิวขอเสนอ อุลเนอร์แมน Stand Alone เกริ่นงี้ก่อนครับ ผมเองเคยทำงานเป็นวิทยากร นักขาย พิธีกรมา 10 ปี ก่อนจะมาทำช่อง YouTube ช่วงแรกของอาชีพ ผมเองซ้อมพูดโดยการท่องเนื้อหาแบบชนิดที่ว่าเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะกลัวพลาด พอถึงเวลาไปพูดจริง ปรากฏว่าไม่มีใครสนใจฟัง จะมีคนตั้งใจฟังอยู่แค่คนสองคนเท่านั้น ตอนแรกยอมรับว่าเฟลมาก เป็นแบบนี้อยู่2 ปี ขั้นก็ไม่ได้เลื่อน เงินเดือนก็ไม่ได้เพิ่ม จนคิดจะเลิกกับอาชีพนี้ไปแล้ว จนมีรุ่นพี่ที่ทำงาน มาแนะนำให้เปลี่ยนแนวทางการนำเสนอดูบ้างด้วยความเป็นมือใหม่ ก็ไม่เข้าใจคำแนะนำของพี่แก เพราะไม่รู้จะไปหาของแบบนั้นมาจากไหน จากหนังสือเหรอ จากอะไรล่ะ จนมาเจอ stand up comedy โชว์แรกในชีวิตที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย คุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ โชว์เดี่ยวของพี่โน้ตอุดม ผมไล่ดูตั้งแต่ตอนแรก โชว์แรก โชว์ล่าสุด ตอนนั้นไล่เก็บหมด ดูซ้ำไปซ้ำมา จนถึงขั้นพูดตามได้เลย จนได้เข้าใจ dialogue วิธีการพูด การเรียงเนื้อเรื่อง พี่โน้ตอุดม ใครๆก็รู้ว่าเขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจหนึ่งเดียวของวงการนี้ ทีนี้ใครล่ะ ถ้าเป็นรุ่นหลังๆมานี้ที่กล้าทำสิ่งนี้ เกริ่นมาเยิ่นยาว เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมรู้ว่าผมได้รู้จักกับพี่อุลครั้งแรก จากรายการหนึ่งของ Workpoint วันนั้นผมนั่งดูพี่คนนี้ออกมาพูด ผมคิดในใจเลยว่าคนนี้ดังแน่นอน ในวงการนักพูด ด้วยบุคลิกที่ดูเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พอจับไมค์เท่านั้นแหละ พี่อูนเหมือนองค์ลง เอาคนดูได้อยู่หมัด แม้กระทั่งผมยังต้องหยุดเพื่อฟังสิ่งที่เขาพูด ด้วยสไตล์ที่ตลกปนทะลึ่งนิดๆ รู้จังหวะ พูดหยาบและดูไม่หยาบจนเกินไป ด้วยวิธีการใช้น้ำเสียงฟังแล้วลื่นหู คนแบบนี้หายากครับ ต้องฝึกมานานพอสมควร ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วล่ะ เขาถึงทำแบบนั้นได้ ไม่ใช่สิ่งที่ด้นเอาหน้างานแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ รู้แล้วยังครับ อวยไส้แตกขนาดนี้ คุณคงรู้แล้วครับ ว่าผมเป็นแฟนคลับของพี่อุลเขาจริงๆ มาที่ผลงานล่าสุดกันบ้าง อุลเนอร์แมน Stand Alone เป็น stand up comedy ครั้งแรกในชีวิตของพี่เขา พี่อุลจะพูดถึงเรื่องราวในชีวิต โดยเริ่มตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ Workpoint รู้จักใครมาบ้าง หยิบยกเรื่องราวภายใน เมาส์เจ้านายอย่างคุณปัญญามาเล่าได้อย่างสนุก ไม่ได้ดูละลาบละล้วงจนเกินไป พอหยอกหยอกออกไปทางเคารพ ดูแล้วมีศิลปะ จากนั้นก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งชีวิต อย่างการมารู้จักกับพี่โอ๊ตปราโมทย์ พี่ชายที่ร่วมรบกันมา ตลอดการรับชมเวลาผ่านไปเร็วมาก ไล่ลำดับอารมณ์คนฟังได้อย่างดี ช่วงกลางๆของเรื่องระหว่างรอยต่ออันแรกกับอันหลัง อาจจะมีอาการ drop ลงนิดนึง แค่พักอารมณ์คนดูไม่ได้น่าเบื่อ เพื่อไป peak ในตอนสุดท้าย ผมเชื่อว่าพี่อุลคงซ้อมมาหลายรอบจนคล่องปาก หาประโยคที่ใช่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจนถึงวันงานแน่นอน ผมยังคิดนะครับ ว่าทีมงานที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ คงฟังพี่อุลพูดจนพูดตามได้แล้วล่ะ ถ้าคิดผิดเรื่องนี้ก็ขออภัย กำลังจะบอกว่าดูพี่เขาตั้งใจมาก ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์เขาหลายแห่ง พี่อุลบอกว่างานนี้เป็นความฝันของเขา สักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะทำ stand-up comedy ของตัวเอง วันนี้ผมจะบอกพี่เขาว่าพี่ทำฝันนี้ได้แล้วครับ ส่วนจะมีอีกไหม ครั้งหน้าจะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูละครับ ติดอยู่เรื่องเดียว ตอนที่ดูจบแล้ว ผมคิดในใจว่า เอ๊ะทำไมมันจบเร็วจังเลย พอไปดูเวลา มันก็แค่ชั่วโมงเดียวนี่หว่า อันที่จริงถ้าให้สวย ขอต่อรอบสักครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งน่าจะ perfect เลยครับ เสร็จเร็ว เอ้ย จบเร็วไปนิดนึง ให้อภัยได้ครับ ครั้งแรกอะเนาะ สุดท้ายแล้ว ผมกับผู้ชมจะรู้สึกเหมือนหรือต่างกัน ขอให้ไปลองรับชมครับ อุลเนอร์แมน Stand Alone หาดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix ก่อนจากกันไป ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Moon Saber หน่อยนะครับ สวัสดีครับ